ได้ค่ามอเตอร์ไซค์คืนไหมล่ะ
ถ้าไม่ติดสองคนนี้นะฉันก็จะเอาไปส่งนะเอาจริง
ว้าว
แถวเนี้ย
อืม
ก็เยอะแล้วนะเธอ ยิ่งไปไกลยิ่งได้เยอะนะ
แล้วมันสมัครยังไงวะอะไร
ก็แอบโหลดแอป ไลน์ก่อนแล้วมันก็จะมีวิธีให้สมัครมันก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
อืม
จักรยานก็มีนะ
พูดพูดเกินไป ตลกจักรยานมันแค่ไอ้นั่นเฉยๆที่เป็นส่งข่าวอ่ะ
ไลน์ Walk ยังมีเลยนะเธอ
เออ
เดินแต่ว่าเอาแบบใกล้ๆสงสารสงสารตอนเวลา ไลน์ Walk ไม่อยากจะ เรียกใช้เท่าไหร่
มอไซค์ตอนนี้ผ่อน เดือนละ พันกว่าบาทเอง
ขา เออกินเลยค่ะเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอให้หมอฉีดยาที่คอนะคะ
เอาออกลูกเอาออกเอาออกลูกเอาออก
ยังกินอะไร
อืมน้องกินเลโก้ให้น้องกินเลยลูกเดี๋ยวติดคอแม่พาไปหาหมอแล้วก็ให้คุณหมอฉีดยาที่คอ อืมกินหมูนี่แหละลูกไปไปนั่งต่อเลโก้กับพี่ฮาเล่ ห้ามมันไม่ค่อยฟังหรอก ยุให้มันกินเลยคายออกทันที พี่ฮาเล่ต่ออะไรลูก
แล้วนะ ฉันรู้สึกสอนจ้า